Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวที่อุทยานธรรมเขานาในหลวงนะคะ อยู่ที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวพาขึ้นไปชมที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่มี พระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในพระเจดีย์ทั้งหมด 5 องค์นะคะ แล้วก็ พระท่านมีแพลนว่าจะทำให้ครบ 7 องค์ แต่ตอนนี้เพิ่งสำเร็จ 5 องค์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมตั้งแต่องค์ที่ 1 องค์ที่ 2 องค์ที่ 3 แต่ว่าเราว่าจะขึ้นไปถึงองค์ที่ 4 เลย ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
ไปอีก15 นาที
อันนี้ก็เนียงต้นสตรา
เป็นยังไงคะน้อง
อันนี้ก็เจ็บยิบ <laughs>
แล้วเหนื่อยไหม ไหนคะ
อันนี้ก็
แป๊บเดียวหรือเปล่า
ก็ทยอยลงกันมาทีละคนทีละคน
ตอนนี้ก็มาดูสมาชิก กิจกรรมนี้ของเรานะคะ ทั้งหมดแค่นี้เลยค่ะ
สู้สู้สู้
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ สู้
ค่ะ
สู้
เรากำลังจะขึ้นไป ที่พระเจดีย์องค์ที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นทางเดียวกันองค์ที่ 4 องค์ที่ 5 ขึ้นไปทางนี้ค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวมาชม
คุณน้องเช้าด้วยนะคะ คุณน้องคะเขามีอันนี้แล้ว
สลิงขาดตกกลางเขาค่ะ
ไปทำเจดีย์ที่
เจดีย์ที่ 6 ค่ะ
ที่หกที่เจ็ด
ตอนนี้ก็
มีทั้งหมดอยู่ห้า
พระก็กำลังสร้างเจดีย์ที่ 6 อยู่ ท่านก็ตั้งใจว่าจะสร้างให้ครบ 7 องค์นะคะ เดี๋ยวพอครบ 7 องค์แล้วก็มาเที่ยวกันอีกนะคะ
ทำไมถึงต้อง7องค์เหรอคะ
ก็เพราะว่าเป็นสัตตะเจดีย์นะคะที่
สัตว์ที่เจ็ด
7 ค่ะ ตอนนี้ตามมาเที่ยวองค์ที่ 4 องค์ที่ 5 ก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ดูทางอ่ะมาดูทางเลยครับ
เบื้องหลัง เย็นเหนียงฟาร์ม เขาน่าจะมีที่ให้เราจับเนาะหนูเนาะ จ้ะ หงายหลังได้
อันนี้หันหน้ามา
ไม่เป็นไรไปเลย ไปเลยค่ะ
ถ่ายวิดีโอ
หอบแล้วค่ะ
<laughs>
ขนาดออกกำลังกายนะ อย่าเหยียบกิ่งไม้ด้วยลูกตาลูกแล้วเด็ก
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าท่านจะมาที่เจดีย์องค์ที่ 4 อย่างเรานะคะ ก็สามารถขับรถขึ้นมาจอดตรงจุดจอดรถด้านบน แล้วก็ใช้เวลาเดินขึ้นเขามาอีก ประมาณเขาบอกว่า 15 นาที แต่ว่าเราใช้เวลา 20 นาทีค่ะ ก็เพราะว่าเราเก่งค่ะ ก็เลยใช้เวลาเยอะนิดนึง เดินก็ไม่ลำบากอะไรนะคะ พระท่านทำเป็นเหมือนขั้นบันไดไว้ให้เลยค่ะ ก็ถือว่าแบบ เราทึ่งค่ะ ทึ่งในการที่ท่านแบบได้ทรงสร้างสิ่งที่แบบAmazing นะเราว่า Amazing เลยแหละ เพราะว่าแบบสูงขนาดนี้อยู่บนยอดเขาแล้วก็สร้างได้ขนาดนี้ แล้วทัศนียภาพก็งดงามมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นทะเลหมอกเลย ก็แนะนำว่ามาพักใกล้ๆอะค่ะ แล้วก็มาตอนเช้าอย่างเราเนี่ย
ตอนนี้ 9 โมงแล้วครับ9 โมงยังทะเลหมอกยังวิ่ง
ก่อน 9 โมง ใช่ค่ะ เรามาตั้งแต่ประมาณเราออกจากที่พัก7:30มาถึง8 โมงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยแล้วก็ไม่เหนื่อยเกินไป ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเกินไป ค่ะ
ตอนนี้เราจะเดินลงนะครับ เดินลงนะ เดินลงน่าจะใช้เวลาได้เร็วกว่าเดิม เพราะว่าน่าจะเดินง่ายขึ้น
จริงเหรอคะ
จริงครับไป
พระบรมธาตุไชยา อยู่ที่วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสักการสถานสำคัญคู่เมืองสุราษฎร์ธานี และปรากฏอยู่บนตราประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย เป็นพุทธสถานเพียงแห่งเดียวของประเทศไทย ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของศิลปะสมัยศรีวิชัยไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด จนได้รับการยกย่องว่าเป็น1ใน3ของโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ควรแก่การสักการะของภาคใต้ ประกอบด้วย พระบรมธาตุเจดีย์ วัดมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช พระพุทธไสยาสน์ถ้ำคูหาภิมุข จังหวัดยะลา และพระบรมธาตุไชยา วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะ วันนี้อีจะมาแนะนำบ้านพักนะคะ ที่จังหวัดชุมพรนะคะ ก็อีจะเลือกมาเป็นบ้านที่เป็นหลัง ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านตัวเองนะคะ ที่พักที่นี้ชื่อว่า 33 Garden House ระนอง ชุมพรนะคะอุ้ยพูดผิด เข้าไปดูเลยดีกว่าค่ะ เป็นบ้านเป็นหลังเลยนะคะ ตรงนี้เป็นล็อบบี้ แล้วก็ เหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยค่ะ อันดา อันดานอนหลับแล้ว น่ารักมากเลย แล้วแขกดีมากค่ะ มีที่นั่งพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะคะ หลังนี้เนี่ยเขาก็จะมีอยู่6ห้องพักนะคะ ตรงนี้ก็บริเวณสันดาปานค่ะ ข้างล่างมี2ห้องค่ะ ข้างบนไปดูกัน ขึ้นมาชั้นบนนะคะ ชั้น2ก็เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางนั่งเล่นนะคะ แต่เยี่ยจองมาข้างหลังเลย คือเหมาเลย แล้วก็อยู่แบบกระจายกันค่ะ ระเบียง ชื่นใจมากเลย แล้วก็ห้องพักค่ะ Home is not a place, it's a feeling. แอบดูห้องพักค่ะ เนี่ยพักได้3คนนะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อ แล้วก็ฝั่งนี้มีห้อง มีเตียง2ชั้นด้วย อันนี้เป็นห้องพี่แขกแล้วก็เอสซี่ ชอบมากชอบเตียง2ชั้น ค่ะ มาทางนี้ก็เป็นพื้นที่รับประทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าแบบว่ากำลังดีค่ะ มีข้าวต้ม มีขนมไทย แล้วก็มีปลาท่องโก สมาชิกเรากำลังทานอยู่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
โอ้
ข้าวต้มก็อร่อยปลาท่องโกก็อร่อย
โอ้ ดู
เฉย
ชามที่ห้านะครับชามที่ห้า
โอ้โห เจ้าของบ้านสั่งกินแน่นอนเลย
นี่ชามที่สองครับเพื่อนชามที่สอง
เจ้าของบ้านสั่งกินแน่นอน
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ 33 Gardens House เนี่ยกำลังต่อเติมเพิ่ม มีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีบ้านพักเพิ่มอีก 5 หลังนะคะ ถ้าใครสนใจก็เชิญได้เลยนะคะ เย็นวันนี้นะคะที่จังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้เราก็มาทานเป็นอาหารเวียดนามนะคะ ร้านอาหารชื่อว่าร้านครัวผักสดนะคะ มาดูเมนูกันที่เขาแนะนำไว้นะคะ ก็มีแหนมเนืองค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะเขาบอกว่าอันนี้เมนูแนะนำเลย ราดหน้าเกี๊ยวกุ้งกรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปพี่แขกแนะนำหน่อยนะคะ
อ๋อ อันนี้แหนมเนืองนะคะ แล้วก็ข้าวผัด ปูค่ะข้าวผัดปู
ปูค่ะ กุ้งพันอ้อยค่ะ
กุ้งพันอ้อยค่ะนี่
ผัดอ้อยค่ะ
หน้าตาน่า
แล้วก็ผักเยอะๆเลย
แล้วก็ทานแล้วด้วยค่ะ อร่อยมาก
ผักเยอะๆไม่อร่อย
แล้วก็
นี่อะไรคะแซลมอนอะไรคะเอส
สุดท้ายสุดท้าย
อ๋อแซลมอน
แซลมอนย่างซีอิ๊ว
ย่างค่ะแซลมอนย่างซีอิ๊วค่ะ อันนี้เนี่ย อะไรอ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ
ปอเปี๊ยะไม่ใช่เหรอปากหม้อค่ะ
ปากหม้อค่ะปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะเดี๋ยวอีชิมให้แบบคำใหญ่ๆเลยนะคะ
เก็บ
My God
อืม
อืมอืม อีกอย่างหนึ่ง อืม
อันนี้อะไรนะ เบื้องยวนค่ะ
อืม อันน้าอินแนะนำ
เบื้องยวนค่ะ
ขนมเบื้องยวน
อันนี้อร่อย
อร่อย
อันนี้อร่อย
หมูย่างตะไคร้ค่ะ
คุณนายเอาให้หมดค่ะคุณนาย
อันนี้คือจานเปล่าค่ะ
จานเปล่า
เดี๋ยวอาม่าอยากกินราดหน้า
Crazy but I not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul. Help her out, grab a towel. They cheer to the governor.
เดี๋ยวชิมดูก่อนว่ามันเค็มหรือไม่เค็มนะคะ
มันกุ้งค่ะ เดี๋ยวจะลองทานดูถ้าหน้าตาน่าอร่อยอยู่แล้วล่ะค่ะ
หน้าตาน่าอร่อยมากเลยค่ะข้าวผัดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
บ้านเราเขาเรียกว่าผักขะแยง
นางออม
ผักคุณออมค่ะ
ก็คือเราจะบอกข้อดีของร้านครัวผักสดนะคะ คือว่าเป็นร้านอาหารเวียดนามที่มีเมนูหลากหลาย มีเยอะมาก มันไม่จำเจแล้วก็ไม่น่าเบื่อว่ามีแต่แหนมเนืองกุ้งมันอ้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี่ยอย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นก็ใครผ่านมาที่ชุมพรนะคะแวะเลยนะคะ
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start. But letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.